ในที่สุดเราก็มาถึง Disney Land Hong Kong แล้วค่ะ
มาแล้วค่ะคลิปพาเพื่อนๆเที่ยว Disney Land Hongkong เป็นดิสนีย์แลนด์ที่ใกล้กับประเทศไทยของเรามากที่สุดนะคะ ซึ่งคลิปนี้เปียวจะมาแชร์ trick เลยว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถเก็บเครื่องเล่นให้ครบทุกเครื่องเลยใน Disney Land Hongkong แล้วก็พาไปโซนใหม่ที่เพิ่งเปิดนั่นก็คือโซนของ Frozen Elsa นั่นเอง ซึ่งพิเศษมากๆ คือมีเฉพาะที่ Disney Land Hongkong เท่านั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตามไปสนุกสนานย้อนรอยวัยเด็กกับเปียวที่ Disney Land Hongkong กันเลยค่ะ
ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง Hi hi 你好ฮ่องกงฮัลโหล สวัสดีนะคะ มาต่อกันเลยสำหรับคลิปนี้เปียวจะพาเพื่อนเนี่ยมาม่วนกันต่อที่ฮ่องกงนะคะ ซึ่งทริปวันแรกจะพาเพื่อนไปเที่ยวที่สวนสนุก ทริปนี้ต่อด้วยการมูจ้า เพราะว่าเราไปที่กวางโจวเราไปหาแบบหาทำอะไรแล้วใช่ไหมจุบจิบดังนั้น เออทำธุรกิจแล้วก็เลยมาต่อที่ส่งเสริมด้วยการมูต่อเลยนะคะ ก็ตามไปชมเลยว่าคลิปฮ่องกงของเปรี้ยวจะม่วนขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วตามไปชมกันเลยจ้า เราก็จะไปรถไฟฟ้าสายนี้เลย ตามไปเลยจ้า จะเป็นต่อเดียวเลยนะคะ ถึงที่แถวจิมซาจุยใกล้ๆกับที่พักของเราเลยค่ะ ซึ่งทริปนี้เปียวก็พักที่ Apple Hotel นะคะ จะเป็นโฮสเทลค่ะ นี่นะคะ เราก็ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล แค่หนึ่งสถานีเท่านั้นเอง รถมาแล้วจ้า ตอนนี้เราก็มาฝากกระเป๋าไว้ที่ที่พักแล้วนะคะ Apple Hostel กำลังจะไปขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อไปที่ดิสนีย์แลนด์จ้า เราอยู่ในย่านจิมซาจุย เราก็จะขึ้นที่สถานีจิมซาจุยเลยนะคะ ไปจ้า
Tie your bags, let's hit the road.
เราก็มาลงที่สถานีซันนี่เบย์นะคะ เพื่อที่จะต่อไปที่สายสีชมพูดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทรถไฟมิกกี้เมาส์มาแล้ว
And never ending. P M's let's wander and roam. Discover new worlds far from home. With every step, a new sight to see. Come along with me.
เออเนี่ยไปเลยค่ะ ดีดาแล้วดีดาแล้ว Go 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 เลยค่ะ ถึงแล้วดิสนีย์แลนด์สำหรับการเดินทางที่ฮ่องกงนะคะ สามารถใช้บัตร Travel Card แตะจ่ายได้แล้วนะคะ นี่อ่าสะดวกสบายมาก ไปกันเลยถึงแล้ว ในที่สุดเราก็มาถึงดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงแล้วค่ะ แล้วก็วิธีการเข้า park ก็คือใช้ คิว อาร์ code ที่เขาส่งให้เราในเมลนะคะ สแกนเข้าได้เลย Thank you ซึ่งแน่นอนเรามาตุลาคมเป็นยังไงคะ มาในธีมฮาโลวีนค่ะ หน้า park ยังขนาดนี้ ใน park จะขนาดไหน ตื่นเต้นแล้วไปดูกันเลย นี่ค่ะ มาที่แรกก็จะมาเจอสำหรับใครจะมาหาที่คาดผม เดินซื้อตาม shop ต่างๆ ได้เลยนะคะ ไปค่ะ เออ เข้า store แล้วค่ะ อุ้ยน่ารัก เนี่ยก็จะเป็นธีมฮาโลวีนโดยเน้นๆเลยนะคะ ดู โอ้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 เนี่ย จริงๆ เปรี้ยวอะอยากได้หูลินาเบล ก็คือหูนี้ ตั้งใจว่าจะมาซื้อหูนี้แหละ นี่ค่ะเพื่อนๆ แบลไหมจ๊ะ แล้วก็จะมีสเตลล่าลูด้วย แล้วก็จะมีน้องที่เขาสามารถเอาไป custom น้องๆ หลาย ๆ ตัวก็มีนะคะ นี่ ถ้าหลาย ๆ ตัวก็คือราคา สามร้อยห้าสิบเก้า เหรียญฮ่องกงนะคะ น้องคนนี้ตั้งไหล่แบบเนี้ย มันต้องด้วยปะ ต้องปะ ความสเตลล่าลูใด ๆ นะคะ เพื่อนๆ ราคาก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญฮ่องกงนะ นี่นะคะ มีหลายตัว น่ารักมากเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะมีคำว่าน่ารักมาก อีกหลาย ๆคำอีกเช่นเดียวกัน นี่น้อง ๆ ที่มาในธีมฮาโลวีน น่ารักจังเลย ตัวเท่าไหร่เอ่ย สองร้อยแปดสิบเก้า เหรียญฮ่องกงนะคะ เนี่ยแก น่ารักเหมือนกันเลย ไปค่ะ เมื่อกี้เป็น shop รวม แต่ตอนนี้เป็น shop ที่เป็น Duffy and Friends โดยเฉพาะเลย เฮ้ย โอ้โห ดู ตุ๊กตาแกอยากได้ตุ๊กตาด้วยอ่ะ เนี่ย น่ารักมากเลย นี่ค่ะ แต่เราก็สามารถ custom ได้นะคะ เนี่ย เอาไปเพิ่มได้นะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ย สมมุติเราจะมาใส่เพิ่ม แบบเนี้ยก็ได้ ก็น่ารัก เนี่ย อยากได้ดัฟฟี่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เอามาตั้งตรงนี้ เนี่ยไง เจอน้องคนนี้แล้ว น้องในพวงกุญแจ น่ารักจังเลยแก เท่าไหร่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะคะ สำหรับใครที่ชอบยางมัดผมนี่เลย น่ารักน่ารัก อ่ะให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรียญค่ะ ความที่ฝั่งนี้เขาเป็นแบบ Duffy and Friends เนาะ มีเยอะมาก เยอะสุดๆ นี่ยางมัดผมน้องคนนี้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ฮ่องกงค่ะ ดูน้องคนนี้ หนึ่งร้อยเก้า ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ ยังเดินไม่ถึงไหนเลยนะคะ ผ่านมาเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้ว <laughs> ใช่แบบที่สุด แต่อะไรก็สดใสไปหมดเพื่อนดูสิ สุ่มๆเข้าเครื่องเครื่องเล่นไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ไม่มีคิวเราก็เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นนิดนึง ว้าว ก็คือได้เล่นเลยไม่ต้องรอ ไปค่ะ
瞄準機械蟲嘅弱點，全力出擊。
ไปกันเลย เครื่องเล่นนี้ก็คือเหมาะมานั่งแบบตากแอร์เวลาที่เหนื่อยๆแต้มจ้า ยิงไปเลย อ่า อันนี้คือคะแนนที่ได้นะคะทุกคน ไปกันต่อที่ Iron Man ค่ะ ทำไมถึงเลือกมาทางนี้เพราะว่าเราเป่ายิงฉุบกันว่าจะไปซ้ายหรือขวา <laughs> ไปกันต่อค่ะ ว้าว <laughs> มาแบบแมนๆนะคะ เข้ากับชุดวันนี้ สวัสดีค่ะ รับแว่นค่ะ Gate number four โอ้ ไปค่ะ เครื่องเล่นต่อไปของเรา Space Shuttle ไปค่ะ เออ อันนี้มีรอคิว นี่เครื่องเล่นนี้คนก็ไม่เยอะนะคะ ถือว่ารอไม่นาน อืม เออวันนี้คือเท่าที่ดูมาเหมือนคนไม่เยอะเท่าไหร่เนาะมาเนาะเออแต่แต่ละเครื่องเล่นก็คือรอแบบแป๊บ
แต่ว่าควรมา
ๆเออควรมาอย่างยิ่งค่ะ
為確保安全，
ไปเลย
任務期間請坐好。
ว้าว ตื่นเต้นอะไปกันต่อค่ะ น่ารักจังเลย น่ารักเวอร์ มีประเทศไทยด้วยจ้า มาค่ะ ตอนนี้เราถึงที่ World of Frozen แล้วนะคะเพื่อนๆ จะเล่นเครื่องไหนก่อนดี ไปกันเลยค่ะ รอยี่สิบนาที น่ารักจัง เกียวจริงๆ ข้างหน้าบอกรอ ยี่สิบ นาที เราเข้ามาไวมาก ไม่ถึง น่าจะไม่ถึง ยี่สิบ นาที น่าจะมา สิบ นาทีได้เล่นแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ เอา สุดแล้ว ได้อยู่ อ่า เมื่อกี้พูดชื่อเครื่องเล่นผิดนะคะเพื่อนๆ Frozen Ever After คืออันนี้ค่ะ <laughs> เพื่อนอันนี้คือไม่ได้รอคิวเลยจ้ะ ได้เข้าเลย World of Frozen เครื่องที่สองของเราเออสวยมาก น่ารัก ว้าว อ่า
Exactly! When life gets stressful.
นี่ค่ะ ไม่ต้องต่อคิวอีกแล้วค่ะ คลาสเรียน
Hello, welcome to
วาดมิกกี้เมาส์หรอ
Animation Academy and your animator Sally.
เป็นสาวแบบ artist นะ
Today we're going to draw Donald Duck.
คะ
You have to 疤痕㗎啦，所以 Halloween 啊，襯翻 Halloween。係大細都冇乜所謂嘅，隨你喜歡。我咧就大概拳頭你生日啊
ใจเรียนมากค่ะคุณครู
，Happy birthday 喎，快啲長大喎，
อุ๊ย นี่นะคะ
妹妹。Hi,
ตั้งใจเรียนมากค่ะคุณค รู
wow, very good drawing, so great. But your your Donald Duck is
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ Adventure Zone กันนะคะ ไปค่ะ วิ่งกัน ไปกันเลย ลุ้นมาก ไปเลยค่ะ อ๋อ เป็น Show Time น่าจะเป็นโชว์เกี่ยวกับอุ้ยตาย sorry โชว์เกี่ยวกับฮาโลวีนหรือเปล่าเฮ้ย มันยังไง Maleficent
I think they appreciate what a specimen of manhood I am.
ดูโชว์เสร็จไปกันต่อค่ะเพื่อนๆ เราจะไปที่ Toy Story Land นะคะ นี่เลย ตามป้ายนี้ไปสามโซนนี้กัน ไปจ้ะ ไปค่ะ เดินต่อ ว้าว เริ่มขึ้นแล้วนะ เขาก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ แบบนี้เลย ก็มาหาเดินถ่ายรูปเนาะ คือวันเนี้ยเครื่องเล่นทุกเครื่องเล่นเราอะไม่ต้องรอคิว แทบไม่ต้องรอคิวเลยอะ เออ คือดีมาก มาวันจันทร์เข้าปุ๊บได้เล่น เข้าปุ๊บได้เล่น รู้สึกว่าจะได้รอแค่เครื่องเดียวตั้งแต่มา เก็บได้หกเครื่องแล้วแป๊บเดียว สองชั่วโมงเก็บได้หกเครื่อง แล้วก็ได้เข้าเล่นเลย มีอยู่เครื่องหนึ่งรอประมาณสิบนาทีได้ ว้าว ไปแบบเบาๆใช่ปะ ว้าว แบบเบาๆ ไม่ หมดแล้วเหรอ ยังถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลัง ไปกันต่อ กลับ กลับมา ของแท้ ช็อตสุดท้ายของแท้ ไปกันต่อ ว้าว แอร์เย็น ไป บ ว้าว น่ารัก น่ารัก ว้าว
Just might be true. Well, I do hope you've enjoyed your visit to Mystic Manor.
บ๊ายบาย ไปกันต่อที่ Toy Story ไปค่ะ อุ๊ย
น่าจะเสียวอยู่นะอันเนี้ย
เออ สีสันสดใสนะ สีสันสดกระใส นี่เลยค่ะ เริ่มเลย ว้าวอ้าวอ้าวอ้าวไปเล่นกัน โซน Toy Story ก็เป็นน่ารักน่ารักเนาะเพื่อนๆ นี่ แต่ละเครื่อง แต่ว่าเครื่องเนี้ยจริง ๆ แล้วอ่ะเปรี้ยวว่าน่าหวาดเสียวนะ แต่ว่าวันนี้มันปิดอ่ะ อันนี้ก็น่ารัก มิกกี้เปิดแล้วค่ะ ว้าว ต่อไปจะเข้าวินนี่เดอะพูนะคะ เมื่อกี้ออกมาจากมิกกี้เมาส์แต่ว่าลืมถ่าย โอเคไปจ้า วินนี่เดอะพูโอ้ วินนี่เดอะพูค่ะ นี่ไปเลย
As soon as time begins, baby, I
สมควรแก่เวลานะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็สามทุ่มแล้ว อยู่ตั้งตั้งแต่เช้าแต่ว่ามาถึงประมาณสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงนะคะ จนถึง park ปิดเลย สนุกมากแล้วก็พลุอ่ะถ้าใครมาแนะนำว่าให้รอเหอะ เพราะว่าคุ้มค่าจริงๆ เรามานั่งรอตั้งแต่หกโมงเนาะ เล่นจริงอ่ะสองทุ่มครึ่งแต่เป็นสองชั่วโมงครึ่งที่รอแบบไม่เสียดายเลยเพราะว่าพอมาเห็นแล้วมัน
จัดเต็มมากแบบ
เออจัดเต็มแล้วมันคุ้มค่า คุ้มค่ามากๆ
ใจฟูอ่ะจากตอนแรกที่เหี่ยวเหี่ยวแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวแล้ว
ใช่ โอเคสำหรับคลิปพาเพื่อนๆมาเที่ยวดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวหาทางกลับที่พักก่อนนะ ตอนนี้หิวมาก ทั้งวันด้วยความอิ่มเอมใจยังไม่ได้กินอะไรเลยสำหรับวันนี้ คืนนี้ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายมิกกี้